ใช่จะไลฟ์สดชามเท่าไหร่ เออเออ เพราะว่า จะกินบะหมี่กรอบอะข้าวซอยไม่กินบะหมี่ที่ลวกไม่เอา เธออย่าเพิ่งใส่ลงไปเดี๋ยวฉันเทข้างบนเดี๋ยวมันเละ
อ๋อก็คือให้หนูใส่ใส่ไก่แล้วก็น้ำแล้วเดี๋ยวเอา
เขาเอาเขาหมี่กรอบใส่ชามต่างหาก เวลาไลฟ์สดจะได้สวยแต่ฉันก็มาเททีหลัง
ได้ได้เท่ากับว่าหนูเอา
เดี๋ยวมันเละมันไม่กรอบไม่อร่อย คนอิสลามกินได้ไหมข้าวซอยเนี่ย
ได้เพราะว่ามันไก่
เหรอ อ๋อแต่บางคนน้ำซุปก็ใส่กระดูกหมูไง
ไม่ของหนูจะกิน
อ่า ทำไมมีกรอบเธอไม่เอาแบบเส้นใหญ่เส้นใหญ่ๆอ๋อ
เพราะว่าบีกับหนูเส้นใหญ่ ลายกัน แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมีของให้นะ
ใส่ชามต่างหากมามันจะได้ดูน่ากินแล้วเวลาแม่ไลฟ์ก็เทลงไปถ่ายอยู่ยัง ถ่ายอยู่ใช่ไหม คุณผู้ชมเจ้าขาวันนี้มาที่ตลาดภูโซนใหม่เจ้านี้ใบเฟิร์นขนมจีนน้ำเงี้ยวข้าวซอยไก่ น้ำเงี้ยวเขาก็อร่อยมากเขาใส่ตีนไก่เขาใส่หมูสับด้วยใช่ไหมเออน่ากินมากเลยแล้วก็มีเลือดด้วยแต่ว่าวันนี้คุณแม่จะกินข้าวซอยไก่เออคนขายก็สวยนะ สวยน่ารักเลย
สวยนี่ไม่ได้เหรอที่สวย
โอ้ยฉันหกสิบหกนางยังวัยรุ่น
เท่ากันเลย
เหรอเออแต่พี่ไม่แก่พี่ดูอย่างกับสามสิบ
เดี๋ยวหนู
ลา
ใช่
ใส่ผักแยกไหม
ฮะ
เอาผัก
ไม่ต้องเนี่ยใส่อย่างนี้เขาดูเลย นี่ นี่ค่ะคุณผู้ชมหกสิบบาทนี่นางให้ไก่ชิ้นเบ้อเริ่มเลยเพราะเจ้านี้เนี่ยเขาบอกว่าอร่อย
ก็อร่อย
อันอันฮะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เออก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็อร่อยค่ะคุณผู้ชมที่นี่มีแต่ของอร่อยเนี่ย
เออนั่นแหละเขาเปิด
เนี่ยเจ้านี้ดูสะอาดสะอ้านเลยเนี่ยเอาผักกาดดองใส่เยอะๆเนี่ยแล้วก็แล้วก็นี่ใส่หอมซอย
หอมซอยเลยอ่ะ
หอมซอยน้องเขาดูน่ากินมากเลยอ่ะ เนี่ยดูจ้ะคุณผู้ชมดูแล้วน่ากินมากเลยแล้วก็ใส่พริกนี่ พริกคั่วเองก็เปล่าลูก
ใช่ค่ะ
อ่ะ ใส่เยอะเดี๋ยวคนมันด่าฉัน นี่ค่ะ คุณผู้ชม มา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 โอ้ย <laughs> มาเรามานั่งโต๊ะกินกัน <laughs> เดี๋ยวขอบคุณมากพี่ นนท์นะต้นนั้นเพราะว่าตากล้องมันต้องนั่ง ฮะ เออตากล้องมันต้องนั่งถ่าย <laughs> พี่นั่งเลยนั่ง ตากล้องเอาไหมก๋วยเตี๋ยวเป็ด อิ่มแล้วใช่ไหมเพราะเดี๋ยวหนูได้กินนมนมโคกอีก
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็อร่อย
จ้าพี่
นั่นแหละหลายที่อร่อยหลายอย่าง
นี่คือตลาดภูโซนใหม่คุณผู้ชมแล้วก็มีร้านอาหารเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยเต็มไปหมดเลยแล้วก็ขายดีด้วยแต่ละร้านเป็นแบบ ร้านแบบสมัยโบราณอ่ะ เขามา ย้ายมาตรงนี้กัน มีประวัติอันยาวนานเจ้าหนึ่งอ่ะขายกันแบบ เนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวแม่จะใส่มีกรอบนี่ อืมอร่อยจริง อ๋ออร่อยจริงเลยค่ะ อร่อยจริงเลยอ่ะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวข้าวซอยไก่ที่นี่มีแต่ของอร่อยอ่ะคุณผู้ชม นี่ข้าวซอยค่ะอร่อยจริงเลย หกสิบบาท ก็ไม่แพงเพราะว่าเขาให้ไก่ชิ้นใหญ่ๆจริงๆแล้วเขาจะมีบะหมี่แบบลวกนะแต่ว่าแม่ไม่เอาไงเพราะว่า แม่กินไม่ลงแล้วไง เพราะกินมาเยอะแล้วอ่ะ อืมเดี๋ยวย่าปั้นเจ้านี้น่าเขาหน้าไปย่างก็น่ากิน มีสุกี้โบราณก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ เว้ยอร่อยมาก อร่อยมาก คุณผู้ชมอร่อยมากเลย อืม อร่อยมากคุณผู้ชมอร่อยมาก อืม อร่อยอ่ะ อืม อร่อยมาก ตลาดภูโซนใหม่ เขาเพิ่งเปิดนะคะคุณผู้ชมเพิ่งเปิดได้ไม่นาน สะอาดสะอ้านและมีห้องน้ำอันนี้เป็นผลงานของผู้ว่าชัชชาตินะ ผู้ว่าชัชชาติเขาทำเนี่ยให้คนมีที่นั่ง สะอาดสะอ้านมีห้องน้ำแม่ค้าเนี่ยเสียวันละสองร้อยเอง ใช่ ไลฟ์สด ขายอยู่ตรงไหน นางขายอะไรเนี่ยขายอะไรลูก
ขายงา
ฮะ
งาดำถั่วตัด
อ๋อเดินขายเหรอ
หนูไม่ได้เดินขายหนูมาส่งเขาอะไรสดยังคะ
อ๋อ ไลฟ์สดอยู่
ว้ายแล้ววันนี้เราก็เจอคุณแม่ลีน่าจังเลยค่ะ สวยที่สุดในสามภพ หลุดมาจากประตูน้ำค่ะ
<laughs>
และทานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยที่สุดในโลกเลย
ดูสิคะทานแบบว่า
นี่กินตั้งแต่จากวัดอินเลยนะ เออจากวัดอินนี่บังกล้องเธอไปหน่อย
ลอง
เพราะว่ากล้องมันถ่ายอยู่มันบัง
เดี๋ยวจะไปกูใช่ร้านหนู อร่อยอาม่าเนี้ยเดี๋ยวไปช่วยตอนเลย
อยู่ที่ไหน
ตลาดภูคะ
ก็คือฝั่งตรงข้ามไงพี่ต้องเดินข้ามไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ร้านเธอเหรอ
ร้านเพื่อนหนู
อืม
อาม่าเง็กค่ะใช่อร่อยนะคะกูใช้แป้งโม่นะคะอร่อยในสามโรคค่ะ
เหรอ
ถ้าไม่ทานนี่ก็จะบอกว่า ไม่รู้นะคะมาถึงตลาดภู อุ้ยหลายปากกันเลยดีกว่า
<laughs>
มีหลายอะไรไหม ติ๊กต็อก เหมือนกันเลย เจอกัน นี่ดีกว่า แม่มากี่โมง
ไปวัดอินมา แล้วมันนี่มาไปวัดอินเกือบเก้าโมง
เหรอ เราไปกินกอกล้วยมาไหม
ถึงแล้ว
หมูทอดเขาอร่อยมากเลยนะคะ
นางไม่ให้ฉัน แซงคิวตามคิว ไป
ไม่บอกหนูละ
รอ ขนาดคิวที่ห้าสิบเก้าแล้วฉันก็ไปถ่ายอะไรเสร็จกลับมายังมารออีกสิบนาที แล้วคนขายหน้าอย่างกระตูด ลูกชายเขาอะ
ไอ้ไอ้ กอกล้วยใช่ไหม
ใช่
ของคิวเขาเยอะ
เขาขายดีเขาเหนื่อย
ธรรมะธรรมะธรรมะมาก่อนนะใช่
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เขา เขาไม่ขายเขาไม่เขาจะเลิกขายแล้วเขาเหนื่อยเพราะว่า
ใช่เขาเหนื่อยเขาทำงานแบงค์ด้วย
ทำงานธนาคาร
ใช
แล้วก็เสาร์อาทิตย์มาขายแล้วเขาเหนื่อยเขาจะเลิกแล้ว
่ ใช่เขาเหนื่อย
พ่อเขาตายไง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ อาม่ากินอะไรคะ เป็ดร้านนี้เขาอร่อยมากเขาบอกเลยนะคะ
อิ่มแล้วไงพอกินจากวัดอินมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อมากิน กอกล้วยมาอิ่มมากเลย
อิ่มเหรอ
อืมเมื่อกี้ก็กินผัดไทยแล้วก็ค่อยมานี่ เนี่ยอร่อยอร่อยหมดเลยพี่
วันนี้มาในคอนเซ็ปต์
นี่พาลูกเพจมาเที่ยว เสาร์อาทิตย์เราจะพากินพาเที่ยวไงพี่
ขอบคุณน้องไผ่ของก่อน
เออโชคดีพี่โชคดี
เดี๋ยวจะเล็ก ตะแหลกไหมล่ะ
อืม
ที่สุดไหมล่ะ ให้ลูกเพจกินบ้างเลย ซื้อของให้ลูกเพจให้ลูกเพจกินตลอด
อร่อยมากคุณผู้ชม จ้า <laughs> แข็งเหรอ อ้าว ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระช่วยในการย่อยอาหารและลดกรดในกระเพาะอาหารและทำให้ฟันขาวปากหายเหม็นเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มค่ะ คุณแม่จัดโปรนะคะโปรวันปีใหม่ทำวันสงกรานต์เย็นฉ่ำมหาสงกรานต์นะคะมอบเป็นของขวัญให้คุณผู้ชมค่ะห้าร้อยไม่ขายขายแค่ร้อยเดียวนะคะสนใจโทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลย at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g ไลน์ชื่อข่าวโหดหรือ inbox มาก็ได้ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะอ่าชาไทยไทยทีไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วบำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงหัวใจบำรุงผิวนะคะคุณแม่มอบเป็นของขวัญวันปีใหม่ไทยวันสงกรานต์นะคะเย็นฉ่ำมหาสงกรานต์ค่ะห้าร้อยไม่ขายขายเพียงแค่ร้อยเดียวนะคะสนใจโทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยค่ะ at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะกล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วนะคะอ่าสนใจนะคะ โทรมาได้ค่ะห้าร้อยไม่ขายขายแค่ร้อยเดียวค่ะกล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วนะคะอ่าต้อนรับวันสงกรานต์มอบเป็นของขวัญวันปีใหม่ค่ะห้าร้อยขายเหลือร้อยเดียวนะคะมีสิบซองสิบแก้วค่ะ สนใจโทรมาเลยศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยค่ะ at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะอตอนนี้คุณแม่มีกล่องเย็นฉ่ำมหาสงกรานต์นะคะมอบเป็นของขวัญวันปีใหม่กับคุณผู้ชมนะคะกล่องละห้าร้อยบาทนะคะ ลุ้นเอาค่ะเงินแสนเงินหมื่นเงินพันนะคะ สนใจ inbox มาเลยค่ะโทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยค่ะ at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ